สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อสวัสดีวันที่ 29 กันยายน 2567 นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอามื้อนี้ฮานอยมัดรวม มาสายแหน่เด้อค่ะเด้อสายซูเมอร์นั่นละท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มาตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวมท่านผู้ชมฮานอยมัดรวมเมื่อวานนี้เป็นจังใดท่านผู้ชม เมื่อวานนี้สามตัวแตกบ่ เมื่อวาน เลขสามตัวบ่แตกเนาะค่ะเนาะเข้าไปจักรอบท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวมเมื่อวานนี้เด่น9กับ0วิ่ง0รูด0 ศูนย์มาอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่ามันเบิ่น00เนาะค่ะเนาะ เลขเด่นมาเด้อค่ะเด้อมาอยู่ เบิ้ล00กาชาติ31กาชาตินี่ เป็นช่วงเด้อค่ะเด้อสำหรับกาชาตินี่ถ้ากาชาติยังเข้าอยู่นี่ก็ลงได้แถบซุมือเลยท่านผู้ชมถ้าหลุดปุ๊บมือต่อไป อย่าแทงเด้อค่ะเด้อสำหรับรอบกาชาติเนี่ย ถ้ามันเข้าอยู่จั่งซี้เฮาเล่นได้เลย15คู่นี่ท่านผู้ชม15คู่วินนี่ ไปกับบนล่างไม่ขาดทุนนะคะ พิเศษบ่มาเนาะค่ะเนาะศูนย์บ่มีคู่จับเด้ท่านผู้ชมศูนย์มาเบิ่น ปกติเด้งบนและล่าง จังใดท่านผู้ชมจังใด รอบปกติเป็นจังใด1919ท่านผู้ชม119 19มาจังสี่กับเขาทางเฮาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเจาะบ่แตกเด้อค่ะเด้อเจาะบ่แตกเขาใน15คู่วินท่านผู้ชมVIP มาบ่ VIP บ่มีเนาะค่ะเนาะ VIP ไม่มีไม่มาเมื่อวานนี้ก็ถือว่าปังอยู่ท่านผู้ชมเพราะว่าแตกเด้งบนและล่างเนาะค่ะเนาะ เจาะบ่แตกเด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดที่ไปตัวเจาะ ชุดวัดใจ บ่แตกเนาะค่ะเนาะกาชาตินี่บ่รู้ว่ามีไผใดบ่เพราะว่าส่วนหลายกาชาตินี่จะบ่ค่อยมีไผลงกันเนาะค่ะเนาะ เอาท่านใดถือดีใจนำท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อก็จะได้มีกำลังใจมาลงแนวทางให้ พ่อพ่อแม่แม่ได้รับชมติดตามกันเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มไลน์เด้อค่ะเด้อสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ทักไลน์ ID NOO1599 นะคะ ทักเข้ามาแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามานำด้วยค่ะเด้อสำหรับไลน์ ID ไลน์นี่ท่านผู้ชม เป็นไลน์หลักแอดมินหนูน้อยนะคะ ท่านใดที่ทักเข้ามาไลน์นี่แอดมินหนูน้อยก็จะเห็นหมด เห็นไว บัดที่นี่ ไลน์อีกอันนึงนะอย่าทักไปเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าไลน์นั้นแอดมินหนูน้อยบ่ค่อยได้เปิดเน็ตท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมก่อนจะไปเบิ่งแนวทางตัวเลขแอดมินหนูน้อยขอโฆษณาจ้าข่าวเด้อค่ะเด้อ โฆษณาสารสกัดเซรั่มจากสมุนไพร 18 ชนิดนะคะสำหรับ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะท่านผู้ชม หน้าเป็นฝ้ามานาน เป็นหลายปีท่านผู้ชม นานหลายปี แอดมินหนูน้อยมีรีวิวมาให้เบิ่งนำด้วยค่ะเด้อ เมื่อคืนนี้ได้ปล่อยคลิป รีวิวเซรั่มตัวนี้ละท่านผู้ชมลงไปในคลิปลาวพัฒนา เมื่อเช้าแอดมินหนูน้อยรับยอด เต็มละท่านผู้ชมล็อตแรกแอดมินหนูน้อยสั่งมาเอารีวิวอันนี้มาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ บัดที่นี้ถ้าหากท่านใดสั่ง แอดมินหนูน้อยสั่งของมาอีกก็คือของน่าจะถึงวันอังคารเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยจะจัดส่ง วันพุธนะคะ นี่ท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นฝ้าหนาๆแบบนี้เลยเด้อค่ะเด้อ มีท่านใดเป็นหนักทอท่านนี่บ่ท่านผู้ชม อันนี้ก็คือรีวิวเพิ่นใช้จริง อันนี้ก่อนใส่ ท่านผู้ชม ก่อนใช้นะคะ หลังใส่ท่านผู้ชม 17 วัน อันนี้เพิ่นใส่ไปได้ 17 มื้อท่านผู้ชม เบิ่งรีวิวคนที่ใช้จริง เอามาให้เบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดงานอยู่กลางแดดกลางแจ้งเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่เฮ็ดงานอยู่กลางแดดกลางแจ้ง ตากแดดอยู่แดดออกแดดเนาะค่ะเนาะ หน้าเป็นฝ้าเด้อท่านผู้ชม อันนี้แอดมินหนูน้อยท่านผู้ชมหนูน้อยบ่มีฝ้าเด้อค่ะเด้อบ่ค่อยจะมีฝ้า แต่ว่านอนดึก มันขุมตา อันนี้หนูน้อยใส่เซรั่มมา2 อาทิตย์แล้ว อันนี้ก็หน้าสดเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสิมีฝ้าอยู่น้อยๆนี่ อันนี้เป็นหน้าแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ มีหน้า มีฝ้าอยู่แก่ๆนี่ เห็นปะ น้อยเดียว นี่ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยอยากได้คนที่เป็นฝาหนาๆสินะ สั่งเซรั่มแอดมินหนูน้อยไปแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูป รีวิวส่งมาให้หนูน้อยนำเด้อค่ะเด้ออันนี้คุณแม่ท่านนี้เพิ่นใส่ ไป 17 มื้อท่านผู้ชมเพิ่นตากแดด ท่านใดที่ขายของตากแดดอยู่กลางแจ้งเด้อค่ะเด้อ หน้าเป็นฝ้าเนาะค่ะเนาะ มาสั่งสารสกัดนำแอดมินหนูน้อยไปใส่ แนะนำท่านใดที่สั่งไปแล้วนะคะเนาะ ใส่สารสกัดแอดมินหนูน้อยเนี่ย10 วันแรกเด้อค่ะเด้อ10 วันแรกนี่ฉีดเข้าไปเลย ฉีดให้หน้าฉ่ำๆฉีดทั้งวันได้เลยนะคะ เฮาใส่ 2-3 มื้อแรกนะเฮาก็สิเป็นยิบยิบยับยับจักหน่อยคือจังมดกัดนี่ล่ะท่านผู้ชมเป็นยิบยิบยับยับ พอหลังจาก 3-4 มื้อแล้วมันก็จะหายไปอาการเหล่านั้นบางท่านเพิ่นก็ว่าคือจังอันแสบมักพริกเนี่ยท่านผู้ชม แอดมินหน่อยก็เป็นคือกัน พอหลังจาก 3-4 มื้อแล้วมันก็หายไปท่านผู้ชมฉีดหน้าฉ่ำๆได้ทั้งวันเลยนะคะงดทาแป้งแต่งหน้านะคะ10 วัน ใส่ไปเลยท่านผู้ชม ฉีดไปให้หมดขวดยิ่งดีท่านผู้ชมภายใน 5-10 วันเด้อท่านผู้ชม งดแต่งหน้านะคะงดแต่งหน้าทาแป้งให้ใช้แต่สารสกัดเซรั่มแอดมินหนูน้อยไปก่อนนะคะหลังจาก10 มื้อแล้วก็ค่อยลงแป้งทาครีมได้เลย ฉีดเซรั่มลงไปก่อนแล้วก็อยากจะลงครีมก็ลงได้ แต่ว่าสำหรับแอดมินหนูน้อยบ่แม่นคนแต่งหน้าเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยสิใส่แต่เซรั่มอย่างเดียว บ่ได้ทาครีมอิหยังเลยบ่ได้ทาแป้ง เพราะว่าหนูน้อยบ่ได้ออกไปใส่หมายถึงคนที่เพิ่นต้องจำเป็นต้องใส่ ครีมใส่แป้งพับเนาะค่ะเนาะหลังจาก10 วันแล้วค่อยแต่งหน้านะคะ เอาบัดที่นี่มาฟังราคาเนาะค่ะเนาะสำหรับสารสกัดขวดนี้นะคะ1 ขวดราคา250 บาทมีค่าส่ง50 บาทนะคะ หากท่านใดที่สั่ง2 ขวดราคา400 บาทแอดมินน้อยจัดโปรให้เด้อค่ะเด้อสั่ง2 ขวด400 บาทส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะ เอาถ้าหากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะ โทรมาสั่งได้เลยที่เบอร์ 0818623581 แม่เพิ่นโทรมา เพิ่นว่าเบอร์โทรแอดมินหน่อยโทรบ่ติดแอดมินหน่อยก็เลยลองโทรเขาเบิ่งบ่ติดอีหลีท่านผู้ชมเป็นหยังแอดมินหน่อยบ่ได้เติมเงินไว้บัดที่นี้ระบบเขาตัด แอดมินหน่อยไป เติมเงินแล้วท่านผู้ชม โทรเข้ามาได้เลยเด้อค่ะเด้อ ที่เบอร์ 0818623581 หรือว่าทักไลน์นะคะ ทักไลน์ ID ตามนี้เลยนะคะ NOO1599 สั่งของได้เข้ากลุ่มฟรีได้นะคะสำหรับ ไลน์ ID นี้ สำหรับเซรั่มตัวนี้เด้อท่านผู้ชม ถ้าเราใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ ใช้ไปเรื่อยๆ จะทำให้ใบหน้าเราแข็งแรง หน้าเด็กลงนะคะ ออกแดดไม่ต้อง ใช้ครีมกันแดดเลยเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมลองเปิดใจใส่เบิงเด้อค่ะเด้อใช้ครีมตัวไหนมา ไม่หาย แอดมินหนูหน่อยอยากจะได้ ลูกค้าที่ว่าเป็นฝ้าหนักๆคือทันเนี่ยท่านผู้ชม อ่ะติดตามกันต่อไปเนาะค่ะเนาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจ กะโทรสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อใช้ได้ทั้งชายและหญิงนะคะ เอาบัดที่นี้มาเบิ่งแนวทางฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ 29 กันยายน 2567 เลขเด่นจับวินนะคะ 014 5 8 9เด้อท่านผู้ชม 014589 เด่น 0 กับ 1 วิ่ง 1 รูด 1 มื้อนี้วิ่ง 1 รูด 1 15 คู่วินนะคะ 01 04 05 08 09 14 15 18 19 45 48 49 58 59 และ 89 นะคะ ใส่ปากกาเมจิกสีดำ คุณพ่อคุณแม่แนมเห็นบ่ท่านผู้ชม เด่นประจำวัน 1 4 8 มาหลายอยู่เด้ท่านผู้ชม วันนี้ระวังเบิ้ล แล้วก็เลขพี่น้องเด้อท่านผู้ชม วันอาทิตย์ 14 15 18 19 นะคะ 6 คู่เด่นเน้นเจาะ 14 15 18 19 04 และ 08 นะคะ 2 คู่วัดใจนะคะ 04 กับ 15 อ่ะถึกใจบ่ท่านผู้ชมแอดมินหน่อยสิเจาะเขาบ่ถ้าเลขมามื้อนี้สองคู่วัดใจคือ04กับ15ขอให้มาใน6คู่เด่นเน้นเจาะเนาะค่ะเนาะขอให้ปังๆซุเมอร์ท่านผู้ชมฮานอยมัดรวม4รอบนะคะเน้น พิเศษปกติและ VIP ได้แล้วก็หยุดเด้อค่ะเด้อ กาชาดพิเศษปกติ VIP เน้น พิเศษปกติ VIP ท่านผู้ชมเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อมาชุด3ตัว สำหรับชุด3ตัวนี่ท่านผู้ชม หากท่านใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับชุด3ตัวนี่ ชุด3ตัว20คู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนนะคะ หากท่านใดบ่มักเลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อสำหรับชุด3ตัวกะไปเน้นใส่2ตัวสำหรับชุด3ตัวนี่ มาแน่เข่าแน่เด้อค่ะเด้อ แอดมินหน่อยจับวินให้เฉพาะคุณพ่อคุณแม่ ที่เพิ่นมักเท่านั้นท่านผู้ชมหากท่านใดที่บ่มักกะบ่ต้องเบิ่งกะเบิ่งแต่2ตัวเด้อค่ะเด้อ ทุกคลิปวิดีโอแอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนกับพิจารณาดีๆเด้อค่ะเด้อเล่นแค่พอสนุกสนานอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะเอาสำหรับท้ายคลิปนี้ท่านใดจะสั่งสารสกัดเซรั่มสมุนไพร18ชนิดแล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะล้างหน้าถูตัวได้ แล้วก็ยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก7 ขวบขึ้นไปนะคะ หากท่านใดที่สนใจสินค้าตัวใดก็โทรสอบถามแอดมินเพิ่มเติมหรือสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อที่เบอร์ 0818623581 นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกท่านพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ